High Frequency Trade คืออะไรนะครับ ก็ตามชื่อนะครับ High Frequency ก็คือความถี่สูง เทรดก็คือการเทรดความถี่สูงนั่นเองนะสมัยก่อนนะครับมันมีมานานแล้วนะก็คือเป็นระบบเทรดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น EA แบบ Full Auto ด้วยนะครับ เน้นการเทรดถี่ๆปึ๊บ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 แต่ก็มีปัญหานะครับว่าผิดทางนะครับบริหารพอร์ตไม่เป็นนะครับเลเวลเลทไม่พอนะครับแล้วก็โดน margin call ไปนะผมค่อนข้างชอบ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะมีช่วงที่ผมไม่ค่อยมีเวลาครับ หรือว่าช่วงผมเทรดแข่งขันด้วยต่างกันนะครับ ช่วงที่ไม่มีเวลาก็คือแบบบางทีวันนี้แบบโอ้โหว่างแบบ5ทุ่มอ่ะทุกคนว่าง5ทุ่มนี่มาเทรดนี่คือ volume หมดแล้วครับ คือคุณจะไปแบบโอ้ยเข้าออเดอร์แล้วไปเจอกันอีกที 500พันจุดมันเป็นไปไม่ได้ครับ เทรดสั้นๆ ง่ายๆนะครับใช้การ grid ช่วยแต่ต้องมีนัยยะที่ดีนะพอทำไปปุ๊บมันได้เงินดีสำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ stat สวย ดอดาวก็น้อยครับ มันเป็นสไตล์การเทรดอีกอันหนึ่งที่มันค่อนข้าง work ครับ แล้วผมก็ใช้ adapt ในการแข่งครับ คือการแข่งเนี่ยในทุกๆนาทีทุกๆ วินาทีหรือทุกๆ ช่วงเวลาครับ เราต้องพยายาม generate กำไรตลอด เพื่อที่สร้างครับ capital gain ให้มันมากขึ้นหรือว่าเพิ่มทุนนั่นเองนะครับไปเรื่อยๆนะครับเพื่อใช้ในการแข่งขันนะมันง่ายต่อการเทรดด้วยนะครับ ซึ่ง key ของ High Frequency Trade นะครับมันอยู่ที่ช่วง timing ครับ ถ้าใครอยากรู้ลึกกว่านี้นะครับก็กดติดตามไว้เลยครับ High Frequency Trade คืออะไรนะครับ ก็ตามชื่อนะครับ High Frequency ก็คือความถี่สูง เทรดก็คือการเทรดความถี่สูงนั่นเองนะสมัยก่อนนะครับมันมีมานานแล้วนะ